สุขภาพดีโดยไม่ต้องพยายามตอนที่แปด อาการเจ็บหน้าอก อาการเจ็บหน้าอกบอกภาวะสุขภาพเราได้หลายโรคมาก อาการเจ็บหน้าอกบอกได้ถึงภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด บอกได้ถึงภาวะเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ บอกได้ถึงอาการติดเชื้อที่ปอด บอกได้ถึงมะเร็งตับ มะเร็งปอด เพราะฉะนั้นเพียงแค่เราหัดสังเกตอาการผิดปกติที่เกิดขึ้น สัญญาณเตือนเล็กๆที่ร่างกายส่งมาให้เราได้อย่างถูกต้องแม่นยำ เราก็อาจจะสามารถบ่งบอกภาวะสุขภาพภายในของเราได้ ดังนั้นการที่เราจะมีสุขภาพดีได้นั้น เราจะต้องใส่ใจรายละเอียดเล็กๆในชีวิตประจำวันเราให้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคืออาการเจ็บหน้าอกให้ประเมินว่าถ้าเจ็บหน้าอกเนี่ยมีภาวะความเจ็บหน้าอกรุนแรงไหม มีภาวะเอ่อช็อกรุนแรงหรือเปล่า คำว่าภาวะช็อกก็คือเวลาคุณขยับตัวลุกขึ้น คุณจะรู้สึกเหมือนคุณจะหน้ามืดจะเป็นลมจะหมดสติอะไรอย่างเงี้ย และอาการเจ็บปวดรุนแรง ถ้าประเมินอาการเจ็บปวด อยากให้คุณรู้จักคำว่าคะแนนความเจ็บปวด คะแนนความเจ็บปวดก็คือการบอกอ่าระดับความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับร่างกายเราฝึกเอาไว้ให้เกิดความชำนาญ เพราะว่าการแปลความหมายข้อมูลความเจ็บปวดเป็นเรื่องที่จำเป็นที่คุณจะต้องรู้จัก ก็คือถ้าให้คะแนนความเจ็บปวด ศูนย์คะแนนไม่เจ็บเลย หนึ่งคะแนนเจ็บมากขึ้น เจ็บเล็กน้อยมากขึ้น จนถึง ห้าคะแนนปวดปานกลาง หกคะแนนไล่ระดับความเจ็บปวดเพิ่มขึ้น เก้าคะแนนปวดมากจนแทบทนไม่ได้ สิบคะแนนนี่คือทนไม่ได้ เจ็บจนทนไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีความเจ็บปวดเกิดขึ้น คุณจะต้องให้คะแนนความเจ็บปวดเหล่านี้เป็นตัวอ้างอิงเสมอ เพื่อที่จะสื่อสารกับทีมสุขภาพได้อย่างแม่นยำมากขึ้น แล้วเพื่อประเมินอาการเปลี่ยนแปลงในร่างกายคุณว่ามีอาการเปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้นหรือเปล่า อาการเจ็บหน้าอกคุณประเมินระดับความรุนแรง แล้วก็มีระดับความรุนแรงที่เจ็บจนแทบทนไม่ได้ ถ้ามีอาการของโรคหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจตาย กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด คุณจะเจ็บเหมือนมีอะไรมากดทับ แล้วก็เจ็บแน่นๆ แล้วมีภาวะที่เหงื่อออกตัวเย็น เอ่อ เหมือนจะเป็นลม อันนี้คุณต้องรีบโทร หนึ่งหกหกเก้า เพื่อที่จะไปรับการรักษาอย่างเร่งด่วน แล้วก็อาการที่แบบเจ็บหน้าอกรุนแรง แล้วก็มีภาวะช็อกก็คือ เอ่อ รู้สึกว่าเวลาลุกนั่งแล้วก็จะเป็นลม คุณอาจจะเกิดเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ หรือ เอ่อ ภาวะสิ่งที่หลุดอุดตันไปหลอดเลือดแดงที่ปอดก็ได้ เกิดภาวะเลือดเซาะที่ผนังหลอดเลือดแดงใหญ่ได้ เพราะนั้นคือคุณจะต้องสังเกตอาการแล้วก็ อาจจะต้องรีบเข้ารับการรักษาอย่างเร่งด่วน ถ้าอาการเจ็บหน้าอกบวกกับน้ำหนักคุณลดภายในหนึ่งสัปดาห์ น้ำหนักลดฮวบฮาบภายในหนึ่งสัปดาห์ อันนี้ก็อาจจะบอกถึงภาวะอาจจะเป็นมะเร็งปอดมะเร็งตับได้ ถ้ามีอาการไข้ก็เจ็บแป๊บที่หน้าอกขณะหายใจเข้าลึกๆ หรือเจ็บหน้าอกมากๆเนี่ยก็อาจจะมีปอดอักเสบหรือวัณโรคปอดหรือมีหนองในเยื่อหุ้มปอดได้ เพราะฉะนั้นคือการสังเกตอาการที่ ผิดปกติร่วมจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นค่อนข้างมาก เพราะนั้นคือการเจ็บ กดถ้าเกิดเจ็บหน้าอกแล้วกดเจ็บเนี่ยอาจจะหมายถึงกล้ามเนื้อที่มันมีอาการอักเสบของบริเวณหน้าอกได้ การดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องไม่ยากถ้าคุณรู้ ด้วยความปรารถนาดีจากเพจคลินิกสุขภาพจิตพวรวิภาและเพจแจงและวิภากรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต